สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับ บรรยากาศอยู่ในตลาดงัวนะครับปทุมราชพี่น้องครับ แม่เพิ่นนะครับเพิ่นก็เลย มาบอกพี่จ่าทายให้พี่น้องนี่ครับเป็นงัวบรามันลูกผสมครับวัย2 ปีกว่าๆนะครับ2 ปีกว่าเนาะแม่เนาะนี่ครับท้ายนาสิ145บวกลบพี่น้อง พี่จ่าเห็นมันงาม เห็นมันงามก็เลย มาถ่ายพี่น้องครับผู้ใดหาชื่นชอบหางัวงามตัวนี้นิสัยดีพร้อม นะครับสดใสครับลำตัวงาม แข้งขาใหญ่งัวตัวนี้ครับแม่เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ครับ ห้องไว้เท่าไหร่ตัวนี้
เปิด55,000
55,000พี่น้องห้องไว้55,000ครับ งัวแม่สาวตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่จ่าเห็นมันงามก็เลย เอามาฝากพี่น้องนะครับ แม่เพิ่นก็ว่าหูจักกับพี่จ่าเลยล่ะ <laughs> ก็เลยเอาท่ายให้แม่แน่ครับมีคนสนใจครับพี่น้องอยู่ตลาดงัวแม่มาจากอำนาจเนาะ
จากอำนาจ
จังหวัดอำนาจอำเภอยังครับแม่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองอำนาจเลยพี่น้องนะครับ
ก็ติดต่อแม่ได้โทษของ
เบอร์โทรแม่ครับเบอร์โทรยังครับ แม่จำเบอร์โทรอะไรเบิ่งงัวไปก่อน ท้ายนาสิ140บวก145ครับพี่น้องเป็นงัวเครื่องดำครับสมส่วนเลยงัวสีลำตัวยาว นิสัยดีงัว สาว2 ปีกว่าๆนะครับ เป็นงัวปลามันลูกผสม นะครับพ่วงหางสีดำเพศสีดำครับ อู้ใหญ่หลายพี่น้องนะครับ พี่จ้าเห็นครับบางขายก็เจ้าก็จะขายประมาณ50,000น้อยๆพี่น้อง เนี่ยประมาณ50,000นี่แหละ นับพอเพิ่นเบาแล้ว <laughs> เพิ่นห้องไป55,000ครับ บางขายก็
นำเด้อ
ได้ครับแม่
การฮู้
ประกันหู้แม่เพิ่นว่า หู้อีหลีล่ะแม่
การฮู้นะ
<laughs> จำเบอร์โทรได้บ่แม่
62
062
343
343
2408
2408แม่สอนนะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ต่อตามเบอร์นี่ละ
งามหลายพี่น้องแข้งขามันใหญ่ ลำโตยาวหัวเครื่องดำ ครับบือลึงมีครับหน้าโหนกงามพี่น้องเบิ่งเนี่ย หูไหล นี่ครับเบิ่งหน้าตานะครับพี่น้อง หน้าโหนกงามครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ กีบเล็บงามทุกอย่างแม่ ลูกมักนำอยู่ <laughs> งามพี่น้องงามขนเหียน
ไปเรียก
ลำโตยาวๆเพิ่นสมแล้วบ่ครับแม่
งามใช่รถ มันพร้อมผสมแล้วนี่
พ่อผสมแล้ว
ไปเรียกพองามๆใส่งัวมันยังน้อยอยู่
ครับอ๋อปอนไอ้แม่เพิ่นว่าไปเรียกพ่อพันธุ์ใหญ่ๆใส่เอาพี่น้อง พร้อมผสมเลยครับห้องไป55,000ต่อรองได้ ประกันตำหนิเนาะแม่เนาะ
ประกันทุกอย่าง
ประกันทุกอย่างนี่ครับพี่น้องแม่สอนอยู่อำเภอเมืองนมสีเต่าบ่แม่
ต้มซี
นมสีเต่า
ประกันทุกอย่าง
พี่จายางมาก็เลยมาเห็นกับแม่เพิ่นนะครับ ก็เจ้าก็ให้48 49แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
มันยังขาดกันน้อยนึง
ตัดกันน้อยเดียว
ขาดกันน้อยเดียว <laughs> เอาเพิ่นห้อง55,000พี่น้องเจ้ามาให้48 49แล้วมันขาดกันน้อยนึง พี่น้องเอ้ยงามงามงามว่าตัวนี้ งามยืนงามแต่แม่
ยืนงามยางงามพร้อมเด้
ยางงามเอายางโชว์นี่แม่ครับเอ้า
ว่าโหเนาะ
ตลาดบอยกำลังเลิกครับพี่น้อง <laughs> อ่ะยางโชว์เนี่ย อันนี้ครับ ขาทกขาถอนมามีพี่น้องเบิ่งกัน อู้ใหญ่หลายพี่น้องเลย ถ้าพี่จ่าไปทายกระส่วนมากกะหาป้ายครับ ราคาหาป้ายแต่นี่เพิ่นห้องไปหา55,000ต่อรองได้ บางเอาเงินกับสิหาต้นๆนี่ละ <laughs> ขอให้มันเลื่อยหาพี่น้องเอา อยู่อำเภอเมืองครับเดี๋ยวโทรหาแม่สอนอะไรกันนะครับประกันตำนี้ค้าถูกค้าถอนบรรยากาศบอนงัวพี่น้องครับนี่
ส่วน ส่วน
งามพี่น้องงัวแม่สาว2 ปีกว่าๆ2 ปี 1 เดือนเนาะ งัวบรามันลูกผสมครับพูน ความสูงพี่กาพี่จาวัดเอาเด้อกะเอา หน้า445บวกลบเลยกันนะครับ กะเอานะแม่เนาะแม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่ก็สิบ่เกิน60หรอก
แม่160เนาะ มันก็เหลือ <laughs> งามอยู่เลยพี่น้องลำโตยาว โอ้ก็หูแต่ละแม่
ถ้ามันท้องใหญ่มันก็ใหญ่กว่านี้นะน้องว่าเนาะ
แมนแม่แมนมันสิใหญ่ขึ้นไหมครับ
มันก็สิกว้างไปเรื่อยๆกว้างไปเรื่อยๆความสูงบ่ทันได้พอหรอกครับ
แมนมันงัวแม่สาว นุ่มสีเต่าความสูงมันสิใหญ่ไปนะแม่เพิ่นว่า
สูงมันหลาย
มันก็แมนครับแต่เกิดมีหลายลูกไปมันก็ใหญ่ไปเรื่อยเนาะแม่เนาะ ห้องไป55,000ครับ กับแม่สอนเนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาแม่มาโหลดแม่เพิ่นใจดี นะครับขายความหาบอกง่ายๆโลด
ใจดีก็ขายใจดีก็ขายดีพ่อแม่
<laughs> นี่ใจดีพ่อมขายง่ายด้วยแม่
ใจดีก็ขายง่ายพ่อ
อ่ะยังมาเล่นนำนิสัยดีครับ นิสัยดี
แม่นี่แม่ขายงัวมีคุณภาพรับประกันทุกอย่างเลยเด้
รับประกันนี่ครับจอไอ้ควันจับหม่องนี้เด้อ
มันจับหมองนั่งค่ะ วันจับหมอง
หูไหลเอา ผู้ใดสนใจกะโทรมาหาแม่สอนนะครับเด้อมีมาฝากตัวนึงพี่จากระไดเห็นว่ามันงามเหมือนละพี่น้อง เห็นว่ามันงามเอาชูหัวโชว์นะครับสิจบคลิปแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้งามพี่น้องงามพี่จ่าไปถ่ายกับพี่ทหารไปครับ ตอนนี้แม่เพิ่นเปิดไป55,000วางขายกับ50,000หน่อยๆแล้วพี่น้อง <laughs> งามวะเอาหูหลายพี่น้องเอ้ยพูดละ งามแม่เอ้ยพูดเนี่ยเป็นตะแพงวะ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่ามีมาฝากง่วงงามตัวหนึ่งครับ น่าสนใจครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
พ่อแม่มันมาหู
ครับ <laughs> โอ้ตระกูลเป็นผ้าหูเพิ่นว่า
ปูนมันมาหู มันมาหู
สดใสพี่น้อง
พ่อแม่มาหูมาดิ
อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาหาแม่สอนนะครับเด้อ ครับขอบคุณมากครับแม่ครับ สวัสดีครับ